สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Nickizang Dragkiller นะครับนี่ก็เราจะมาพูดถึงการ ที่เราต้องไปเล่นดนตรีนะครับผมต่างจังหวัดหรือว่านอกประเทศนะครับ ในกรณีที่ต้องเอาเครื่องดนตรีของเราเนี่ย ขึ้นเครื่องนะครับ ก็มี เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ inbox มาถามนะเพราะว่าการนำเครื่องดนตรีขึ้นเครื่องเนี่ยเอายังไงบ้างถ้าเกิดแบบ ไม่อยากแบบว่าเหมือนโหลดอะไรเงี้ยแต่ความจริงอ่ะ มันจะเป็นวิธีที่เหมือนจะโหลดอ่ะทุกคนนะแต่ว่าเราจะตัดขั้นตอนที่โหลดตั้งแต่ จุดเช็คอินนะครับ ไปให้เขาโหลด ก่อนเราขึ้นเครื่องแทนนะครับ มันจะเป็นการเขาเรียก มันจะเป็นการย่นความเสี่ยงลงนะเท่าที่ผมเข้าใจนะ ก็คือ เวลาเราเช็คอินเนี่ยนะครับเขาก็จะถามว่าอาจจะโหลดไหมนะครับ กรณีที่ถ้าเราโหลดไปเลยเนี่ย มันก็ลงสายพานจากตรงนั้นเลยนะครับ ตรงจุดที่เราเช็คอินเลยนะครับ ที่เคาน์เตอร์ แต่ว่าถ้าบอกเขาว่าเราจะไป drop ข้างเครื่องเนี่ย เราก็คือต้องแบกกีตาร์เรานะครับ แบกกีตาร์เราเนี่ยเข้าไปเองผ่าน gate ผ่านทางเดินผู้โดยสารนะครับ สมมติ ไปเข้า gate เบอร์ไหนก็เดินไปจนถึงนู่นเลยนะครับ จนถึงจุดที่เราเนี่ยต้องขึ้นเครื่องนะครับผมนะฮะ เราก็แบกมันไปนะครับผมแล้วเขาก็จะรับ อุปกรณ์กีตาร์ของเราเนี่ยนะครับเครื่องดนตรีเราเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปนั่งในที่ผู้โดยสารเลยนะครับผมนะฮะจุดสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือกรณีที่เรา สมมุติเราเอากีตาร์ไปเนี่ย ก็คือผมอ่ะไม่ได้มี hard case ที่แบบเป็นกล่องแข็งๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบพี่ๆเพื่อนๆที่เขาทัวร์คอนเสิร์ตกันนะฮะก็จะเป็นกรณีผมใส่กระเป๋ากีตาร์ผมไปเนี่ยก็เป็น soft case ไม่หนามากแต่ก็หนาหน่อย แต่ข้างใน soft case เนี่ยผมจะห่อแบบแน่นหนาเลยครับ ยัดทั้งโฟม ยัดทั้งฟองน้ำยัด bubble อะไรอย่างเงี้ยตามพวกมุมพวกขอบเนี่ยเพราะรู้ว่ามันต้องกระแทกแน่นอน นะครับ ก็เลยแบบว่านั่นแหละเอาให้แน่นที่สุดจากข้างในของตัวเราเนี่ยนะครับ ถึงจะโยนถึงจะอะไรก็ให้มันแบบแน่นหนาหน่อย แล้วก็ แบกมันไปมันก็หนักหน่อยครับเพราะเรายัดเพื่อที่จะ save เครื่องดนตรีเราครับ เราจะต้องยัดให้มันแน่นให้เหมือนคล้ายๆเราส่งพัสดุครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นในรูปแบบเรายัดมันทุกอย่างเนี่ยในกระเป๋ากีตาร์ของเรานะครับ เราก็สะพายไปเขาก็จะติด tag นะครับ ตั้งแต่ตอนที่เราเช็คอินไปนะครับนะแล้วก็ ไปจนถึงนู่นเลยก่อนขึ้นเครื่องเลยครับ ก็จะมีพนักงานรอรับ เรื่องราวมันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ ใช้อย่างนี้มาตลอดเลย นะครับ แต่ถ้าใจจริงเนี่ย เอาตรงๆนะครับ hard case ยังไงมันก็ safety กว่าวิธีอารมณ์ประมาณนี้ครับ แต่กรณีผมเนี่ยมันเป็นกรณีที่ มันก็ใช้แบบ กระเป๋ากีตาร์แบบ gig bag หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบหนาหน่อย แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นเป็นเคสแข็งอย่างนั้น เพราะถ้าเป็นเคสแข็งอะไรอารมณ์อย่างนั้นเนี่ยเขาจะให้เราโหลดตั้งแต่ตรงเช็คอินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นอารมณ์นั้นเนี่ย คุณก็ ซื้อเคสแข็งๆไปเลย เอาแบบโยนแล้วแบบ ทนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในกรณีผมเนี่ยมันก็ต้องยัดกระเป๋าตัวเองแน่นๆแน่นหนาหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้มัน safe ที่สุดนะครับ ในกรณีนี้ จากที่ลองมาครับตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผม โดยสารทางเครื่องบินเนี่ย ก็ถือว่า วิธีนี้ก็เป็นโอเคโอเคโอเคในระดับที่พอใจได้นะครับนะเพราะว่า โดยส่วนตัวผมไม่ได้มีกีตาร์ที่แพงด้วยนะครับ มันเลยแบบว่า ถ้าแบบมีรอยกระเทือนหรืออะไรเงี้ยผมก็พอรับได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่ใช้กีตาร์แพงๆนะครับ แนะนำว่ายังไงก็ hard case ดีที่สุดนะครับผมเอาแบบ โยนกันแล้วแบบมันรับได้อะมันเปิดมาไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ เอาเครื่องดนตรีนะครับผมนะ โดยสารไปกับเครื่องบินนะครับผมนะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Nickizang Dragkiller ด้วยครับผมนะฮะไงเดี๋ยวมาคุยกันคลิปหน้าครับ มีอะไรเจ๋งๆมันๆแน่นอนครับผม